สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวกับเชฟนกค่ะ วันนี้เรายังอยู่ใน Cafe Series เมนูค่ะ วันนี้เป็นเมนูที่ 22 แล้วค่ะคุณผู้ชม นักเก็ตไก่ทอดกับซอสบาร์บีคิวค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับเมนูเนี้ยครึ่งหนึ่งเราเอานักเก็ตไก่แช่แข็งมาทำอีกครึ่งหนึ่งเราทำซอสบาร์บีคิวด้วยตัวเอง แล้วเราเอามาจัดแต่งในสไตล์คาเฟ่กัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง คุณผู้ชมคะเรามาดูส่วนผสมของการทำนักเก็ตไก่ทอดกับซอสบาร์บีคิวนะคะ ส่วนผสมแรกค่ะ อันนี้เป็นนักเก็ตแช่แข็งนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้นักเก็ตออกจากตู้แช่แข็งแล้วนำลงทอดได้เลยนะคะ ส่วนที่2ค่ะคือน้ำมันค่ะ เราใช้น้ำมันปาล์มนะคะ ซึ่งเป็นน้ำมันที่ทนอุณหภูมิสูง แล้วก็เหมาะกับการทอดค่ะ ส่วนต่อไปค่ะเป็นส่วนที่ทำซอสบาร์บีคิวค่ะ เราเลือกใช้เนยกระเทียมนะคะสำหรับเนยกระเทียมเนี่ยสามารถติดตามชมได้ที่ คลิปเก่าของเรานะคะ ว่าวิธีทำเป็นยังไงค่ะ ส่วนต่อมาคือซอสมะเขือเทศค่ะ หัวหอมใหญ่สับละเอียดค่ะ พริกไทยขาวป่นค่ะ เกลือค่ะ มัสตาร์ดค่ะ แล้วก็ซุปไก่ก้อนค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะ สามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ คุณผู้ชมคะ เราเอาน้ำมันนะคะ ตั้งลงบนกระทะค่ะ ที่จะใช้สำหรับทอดนะคะ เอาแบบไฟแรงสุดเลยค่ะ เราก็เช็คจนกระทั่งน้ำมันร้อนนะคะ วิธีเช็คก็ง่ายๆค่ะ เราลองดึงนักเก็ตไก่ออกมาส่วนหนึ่งคุณผู้ชม แล้วก็โยนลงไป ถ้าเขาฟูขึ้นมาอย่างนี้ก็แปลว่าอย่างนี้น้ำมันร้อนพร้อมที่จะเอามาทอดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เอานักเก็ตไก่ค่ะ ที่เราเตรียมไว้สำหรับทอดลงไปทอดค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้เราใช้ไฟแรงสุดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนักเก็ตเนี่ยเขาออกจากตู้แช่แข็ง แล้วเราก็เอามาทอดเลย อุณหภูมิระหว่างน้ำมันกับตัวนักเก็ตก็จะได้ เสมอกัน ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำการทอดจนกระทั่งนักเก็ตกลายเป็นสีเหลืองทองนะคะ ตรงนี้เรากินเวลาประมาณสัก2นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนสุกหน้าตาเป็นยังไงค่ะ คุณผู้ชมคะ ผ่านไปประมาณ2นาทีแล้วนะคะ นักเก็ตก็เริ่มเป็นสีเหลืองทองค่ะ เราเอาขึ้นจากน้ำมันนะคะ ใส่ลงบนกระดาษซับมันค่ะ อันนี้ผิวเขากรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มใน ค่ะ ง่ายๆค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องไปซื้อตามร้านฟาสต์ฟู้ดนะคะอันนี้ซื้อจากตามตลาดสดก็มีขายนะคะนักเก็ตไก่แช่แข็งอะค่ะ หรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะมีทุกที่เลย นี่รสชาติมันก็จะไม่ต่างกันมากสำหรับแต่ละยี่ห้อนะคะแต่สิ่งที่ทำให้นักเก็ตไก่มันมีรสชาติอร่อยต่างกันเนี่ยคือตัวซอสของเขานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเดี๋ยวเราจะทำซอสบาร์บีคิว สูตรเฉพาะตัวของเราเองทำยังไง คุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาทำซอสบาร์บีคิวสูตรสไตล์คาเฟ่ของเรานะคะเริ่มจากเราตั้งกระทะนะคะใช้ไฟกลางค่ะ พอกระทะร้อนแล้วเนี่ยเราเนยกระเทียมใส่เข้าไปนะคะคุณผู้ชม ค่ะ ตามด้วย หอมขาวสับละเอียดค่ะ แล้วเราก็เจียว หอมขาวกับเนยกระเทียมนะคะ ระหว่างนี้นะคะเราก็พยายามคนนะคะ ให้ตัวหอมขาวเนี่ยเขาโดนความร้อนแล้วก็เนยให้ทั่วนะคะ พอส่งกลิ่นหอมอะค่ะ จากนั้นตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ คนให้เข้ากันหน่อยคุณผู้ชม มัสตาร์ด พริกไทยค่ะ เกลือนิดหน่อย แล้วก็ผงปรุงรสนะคะรสไก่ แบบที่เป็นก้อนหรือเป็นผงก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ถ้าตัวซอสข้นไปนะคะเราเติมน้ำนะคะ นิดหน่อย เคี่ยวให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็รอจนกระทั่ง เดือดนะคะ พอเดือดเราก็ปิดไฟค่ะคุณผู้ชมซอสบาร์บีคิวก็พร้อมจัดเสิร์ฟพร้อมนักเก็ตที่เราทอดเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดตกแต่งลงจานกัน คุณผู้ชมคะตอนนี้เราเอานักเก็ตไก่กับซอสบาร์บีคิวที่เราทำเองค่ะมาจัดแต่งวันนี้เชฟเตรียมเขียงเล็กเอาไว้นะคะเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้างแทนที่เราจะจัดลงจานธรรมดานะคะ เอานักเก็ตค่ะมาเรียงลงบนเขียงค่ะ ที่เราเตรียมไว้คุณผู้ชม ซอสบาร์บีคิวใส่ถ้วยนิดนึงนะคะ แถมให้อีก1ชิ้น <laughs> เสร็จแล้วค่ะ นักเก็ตไก่เสิร์ฟพร้อมกับซอสบาร์บีคิวที่เราทำเองค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะ สามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ